ได้เวลารีโนเวทห้องครัวเก่าๆอันนี้แล้วค่ะ สาเหตุที่เราอยากจะรีโนเวทใหม่เนี่ยเพราะว่าพื้นห้องครัวเนี่ยมันทำความสะอาดยากมากแล้วยิ่งเวลาที่มันมีคราบไปติดนะมันจะฝังลึกแน่นมากเลยค่ะ ใจจริงเนี่ยอยากรีโนเวทนานแล้วค่ะ แต่ก็ไม่มีเงินมารีโนเวทสักทีแต่วันนี้ก็พอที่จะเก็บมาได้บ้างนิดหน่อยค่ะ ก็เลยจะเอามารีโนเวทห้องครัว สองวันก่อนเราทำการแบบเอาของในห้องครัวย้ายออกหมดแล้วนะคะ เอาพวกของต่างๆไปไว้ในโรงจอดรถชั่วคราวก่อนค่ะ ทุกคนสังเกตดูว่าพื้นเก่าเนี่ยคราบเยอะมากทุกคน ทำความสะอาดไปหลายรอบเลย แต่ว่าคราบมันก็ยังไม่ออกอ่ะ เราก็เลยคิดว่าสิ่งที่จะแก้ได้คือทาสีใหม่ทับไปเลย สิ่งที่เราอยากทำเป็นอย่างแรกคือแบบทาสีก่อนค่ะรีโนเวทครั้งนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนหลังคาแล้วก็ทำพื้นใหม่แล้วก็ทาสีห้องใหม่นะคะอ้อแล้วก็มีทุบปล่องไฟในห้องครัวด้วยค่ะ เพราะว่ามันเนี่ยกินพื้นที่ไปเยอะมากพ่อก็เลยบอกว่าให้ทุบไปเลยค่ะ พื้นที่จะได้กว้างขึ้น อันนี้เราจะทาเป็นสีรองพื้นก่อนนะคะทุกคน ก่อนที่จะทาสีเนี่ยเราก็ได้ทำการแบบเช็ดแล้วก็ทำการปัดฝุ่นไปก่อนแล้วนะ อันนี้ก็เป็นการทาสีครั้งที่สองของเราเองบอกเลยว่าฝีมือก็ไม่ต้องคาดหวังกันเยอะนะคะทุกคนตอนที่ทุกคนมาเห็นเราทาสีแบบนี้เนี่ยทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเละเทะมากเลยค่ะ เราแล้วก็พี่สาวก็ช่วยๆกันทำนะคะ วันแรกเนี่ยก็จะเป็นการทาสีรองพื้นไปก่อนค่ะ แต่จะบอกเลยว่าวุ่นวายมาก เพราะว่าในวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่พี่สาวอีกคนก็มาฝากลูกให้เราดูแลด้วยแต่ทางนี้คืองานก็ต้องเดินต่อทุกคนเราก็เลยทาสีไปด้วยแล้วก็เลี้ยงหลานไปด้วย ทาสีรองพื้นเนี่ยเราหมดเวลาไปทั้งวันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ทั้งตัวของเราก็คือเลอะไปหมดเลยค่ะ และการทำกับข้าวของค่ำคืนนี้บอกเลยว่าลำบากมาก ทนทนไปก่อนละกันนะ อีก สี่ห้า วันก็จะเสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นวันที่สองแล้วนะคะ ที่เราจะมาทาสีจริงแล้วค่ะ สีจริงๆก็จะเป็นสีขาวเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน แต่วันนี้ทาง่ายขึ้นหน่อยแล้วเพราะว่าทาสีรองพื้นแล้ว เมื่อวานบอกว่าวุ่นวายแล้ว แต่วันนี้วุ่นวายกว่าอีกค่ะทุกคน เพราะวันนี้ที่บ้านทำพิธีด้วยบอกเลยว่าวุ่นวายที่สุดเลยค่ะ ก็ให้พี่สาวนางจัดการไก่ไปนะคะ ส่วนเราเนี่ยจะไปทาสีบ้านต่อค่ะ คลิปรีโนเวทห้องเนี่ยวันนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะ ส่วนเรื่องปูพื้นแล้วก็เรื่องอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวรอช่างเขามาดูก่อนนะคะ ถ้าห้องครัวเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตในคลิปหน้าให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ บ๊ายบาย